วันนี้เรายังคงพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของนักประพันธ์ไทยนะคะซึ่งมีข้อความหรือมีบทความที่ทรงคุณค่ามากมายเลยเพราะว่าส่วนตัวดิฉันเองก็ยังเหมือนติดพันอยู่ยังชอบอยู่เหมือนกันกับเรื่องราวของนักประพันธ์ไทยหลายๆท่านที่ได้มีบทประพันธ์ดีๆแต่เราไม่ได้หยิบยกเอามาใช้ในชีวิตประจําวันในยุคป,ปัจจุบันแบบนี้ค่ะวันนี้อาจารย์จะนําเสนอเป็นเรื่องราวของท่านใดคะท่แรกได้มาคู่เลยค่ะ อย่าตาไปเรียน,นเลเคยอ่านกรรมนิทไหมล่ะรุ่นนี้สิรุ่นนี้ต,นต้องเคย<ล>ค่ะของท่านเสถียรโกเศสและนาคพัทีคนละคนทนะั้งสองคนแต่ว <c oughs> ่าจะจำว่าเสถียรโกเศสน,นามสกุลนาคพัทีแต่จริงท่านสองท่านนะร่วมกันค <c oughs> ะท่านบอกว่างี้ครับในกรรมนิทก็ธรรมรสอัล้ำเลิศนั้นคืออะไรได้แก่ยานอันรู้ว่าทุกขั้งปวงดับหมดแล้วผู้ใดได้รับรสธรรมนี้ ก็ย่อมพบกับความหลุดพ้นอันเป็นผลเที่ยงมไม่แปรผลันเพราะสิ่งใดไรสาระเป็นอยู่ชั่วคณะสิ่งนั้นไม่ใช่ของจริงสิ่งใดมีสาระคงที่ถาวรสิ่งนั้นเป็นของจริงและเป็นที่สุดแห่งสิ่งมายาทั้งตัวโอเป็นไงตัซึ้งเหลือเกิน <c oughs> ค่ะ <c oughs> ก็ิริงนชาวบ้านก็ฟังให้ดีเพราะว่า <c oughs> ในโลกเรนจริงๆรพุทธเจ้าท่าน,นก็ได้ตรัสเอาไว้นะ อะไรสาระไม่มีสาระอะไรต่างๆเอาเนี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้สาระกับไร้สาระไร้สาระนี่จะดีก็คือไร้สารไงไร้สารตะกัว <laughs> แต่ถ้ามีสาระมันดีคือเราอย่างที่เรามาพูดกันเนี่ยที่อาจารย์จัดรายการยุยุ็ดีทีวีก็ดีหรือบรรยายก็ดีสิ่งใดที่เป็นสาระเราก็จะพูดจะขยายแม้จะใช้เวลา แต่มันมีประโยชน์เหมือนยาตะวินนี้เนะี่ย <c oughs> กินยาขมม่ไม่อยากจะกินเนะี<ช>่ยแต่มันมีประโยชน์มีสาระจําเป็นต้องกินใช่ไหมอย่างยาขมน้ําเต้าทองยาอะไรเนี้ยอาจารกินประจาอยู่แล้วร <c oughs> ้อนนงร้อนในคนสมัยโบราณมันจะเอายาเม็ดยาอะไรมาจากไห้ใช่ไหมต้องเป็นาบบนันเปียโอเพราะนั้นอะไรที่มีสาระไม่มีสาระเนี่นยถ้าเราแยกออก เราก็ประเสริฐที่สุดแล้วความเป็นมนุษย์บางคนแยกไม่ออกอย่างผู้เจ้าท่านให้ศีลห้าข้อไว้อะไม่า่าสวาไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดลูกเมียเขามไม่พูดปดโมเทสไม่ดึมสซลาไปกันนายยาตะวินินคิดดูอ่ะคนมันแยกไม่ออกมันก็ผิดตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้าเลยใช่ไหมค่ะ เมื่อปิดหมดนะแน่นอนคุณจะไปบอกโอ้ยให้ไปสวรรค์ไปนิพพานไปวิมานชั้นโภยมันก็ไม่ไป <c oughs> คือทําอะไรก็ต้องได้ตามที่เราทําไม่ใช่ตามที่เขาสรรเสริญเยินยอใช่ไหมเพราะฉะนั <c oughs> ้นทรมาสเลิศล้ำนะคืออะไรคือ,อยานอันรู้ว่านี่ทุกนี่สมุทยัยนี่นี่โลดนี่นมรกนี่อะไรต่างก็มีสี่ตัวสี่ข้อที่พระเจ้าตัดรู้มาถ้าเรารู้เราเข้าใจเนี่ยอย่างนี้เขาก็บอกว่าพบกับความหลุดพ้นแต่ว่ายัง ไม่เข้าใจเ็าเหมือนนกติดตาขาย <คะ S 2> นกติดตาขายแล้วหลุดไปนะยาตาไปดินไม่หลุดไม่หลุดค่ะติดยังไงก็ไม่หลุดปลาติดแหยังไงก็ไม่หลุดมนุษย์ติดในกามกิเลสยังไงก็ไม่หลุดหรอกคนที่หลุดได้มีน้อยสมมุติว่าล้านยึงได้สักคนยังก็บุนหัวแล้วเดี๋ยวนี้แทบจะไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มีไหมล่ะพระอรหันต์พุทธเจ้าบอกไม่มีแล้วพ้นพันสิห้าร้อยหรือสองพันปีไปแล้วก็ไม่มีพระอรหันต์แล้วล่ะใช่ไหมค่ะแต่มีก็ยากมากเลยเพราะฉะนั้น เอาละเราไมันไปถึงเป็นพระอาหารหันต์หรืออะไรต่างๆเอาแค่เป็นเขาเรียวกว่ากัล,ลยาณชนก็พอแล้วอ,อย่าเป็นบาปประชนเป็นกัล,ลยาณชนเป็นคนดีของแผ่นดินค,คือการที่มันจะไปสูงได้มันก้มาจากเตี้ย,ตยนตองตไต่ันเขาเรียวกว่าบรรไดเดี๋ยวจะวินิจบอกโอ้อยากไปนิพพานแล้วเราก็ทําเหมือนปกติแล้วมันจะได้ไปไหมมันก็ไม่ได้ไป เพราะนั้นการที่จะได้ไปอย่างผู้เจ้าได้บอกว่าเอาเราเป็นฆราวาสเนี่ยเราไม่ต้องใช้ศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญาเนี่ยอาจจะอีกชา้นหนึ่งพระสงฆ์องค้า,าแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยคนธรรมดาก็ใช้คําว่าอะไรบุญอพอเราบุญเนี่ยเราก็ไปเข้าใจว่ากรถินพระปา่ากีฬาบันเทิงอีกก็ไม่ใช่บุญมันแปลว่าชําระล้างอันนี้บุญที่ผู้เจ้าบอกไว้สามเรื่องแต่นะเกจีนี่เขามาปรับขยายเป็นสิบข้อไง บุญญากริยาวัตถุมีสามเรื่องนะทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาเห็นไหมอเจยวยอนนีเห็นเห็นไหมว่าทำทานเนี่ยง่ายไมง่ายเพราะมันมีวัตถุก็ให้ได้อาจารย์ทำหนังสือธรรมะแจกก็ได้ก็ถือว่าทานเป็นธรรมทานเห็นไหม รักษาศีลเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราแล้วมองไม่เห็นแล้วเพราะคุณมีศีลม,มีศีลเนี่ยมันก็มาตรงเวลามีความสื่อสัย์ไม่คดเคี้ยวงอเ,เนี่ยก็ดูไม่ดื่มเหล้าไม่โกหกมุทเทศไม่ผิดลูกเมียขาวเนี่ยรักษาศีแลแหละไอ้ยา<ม>พอทานศีลได้แล้วมันก็ไปบำเพ็ญภาวนาไอภาวนานี่แหละที่เขาแบ่งเป็นสองขั้นขั้นที่หนึ่งก็คือนั่นนงสมาธินี่ก็ไดาใเห็นไหมเขาเรียกสมถะวิปัสสนาก็คือขั้นสูงขึ้นไปอีก สเต็ปมันเป็นอย่างนี้ศาสตราพูดเนี่ยไม่ยากไม่ง่ายแล้วแต่ใครเข้าทางไหนจะทํำยังไงอย่างทานเนี่ยก็มีทั้งวัตถุทาน<ะ>มีธรรมทานอะไรต่างเนี่ยใช<ะ>่ไหมแต่พระเจ้าเน้นการปฏิบัตินี่แหละสําคัญที่สุด <Okay. S 1> เพราะนั่นนี่ก็คือเป็นเกร็ดจ,จากเรื่องกรรมนิสเนี่ยผู้ใดได้รับลดพระธรรมอันนี้ย่อมไปหลุดพ้นนะ่ แล้วไอ้ที่ไร้สาระเนี่ยมันไม่มีสาระเนี่ยในสังคมเยอะไหมยาตาพปเนเิยนยอเยอะเยอะมากเลยใช่ค่ะเพราะนั้นไอ้ไร้สาระนี่ดูจากยังไงดูจากสังคมค่ะดูหน้าหนังสือพิมพ์ ดูข่าวแต่ละวันทุกช่องน่ะดีๆไม่เป็นข่าวหรอกไอ้ที่ร้ายๆน่ะเป็นข่าวทั้งนั้นแหละใช่ไหม <_ an> ข่าวนานด้วยนะคะหลายๆวันติดติดกันเออมันมีเรื่องแปลกๆเอาอย่างไอ้คอนเซนเตอร์เนี่ยผิดข้อสี่ร้ายแรงนะค <_ d ata> ่ะหัวก็มีจะมีกิ๊กกันมันก็ต้องอะไรต้องโกหกก่อนเนี่ยจริงป่ะใช่ข้อสี่ก่อนก่อนจะไปข้อสามนใช่ไหม <_ d ata> ใช่ค่ะแล้วเผื่อไปข้อห้าก่อนดีข้อห้ากินเหล้าแล้วโกหกได้โกหกได้แล้วไปติดลูกเมันไปหมดเลยเนี่ย ผ้าข้อเท่านั้นแหละจริงๆก็ไม่ยากถ้าคนจะทําถ้าคนทําไม่ได้เนี่ยข้อเดียวก็ายากแล้วแล้วรู้หรือเปล่าว่าผิดศีลแต่ละข้อเนี่ยยาจะวิินรู้ไหมนรกทางนั้นเลยนะไม่มีข้อไหนให้พู้ะุทธเจ้าไม่ตัดเนรกทางนั้นแต่ละข้อ,ออย่างดูนางจินจาม,มันวิากากัน้วไปโกหกว่าท้องกับพระพุทธเจ้าือ,อันี่ไม่ใช่นรกธรรมดากรณีสูบเลยนะใช่ไหม กินเหล้าแนละ้วสุปาพุทธะนะพอ่อตาพระพุทธเจ้าเองเลยนั่งขวางทางพระพุทธเจ้านั่งกินเหล้าอ <laughs> ตอนนี้สูบเลยเฮลรเอ็กชัดมากอาจารย์แล้วก็บม,มีเรียกว่าเทลีพนะันของพระพุทธเจ้าองคนะ์นึงที่ถูกข่มขืนเนะี่ยอันนั้นก็ตอนนี้สูบเลยนะ เพราะฉะนี้นนแต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ยสําคัญแต่เราเนี่ยมองข้ามไงเอ้สบายนรกตะว,วันเดียค่อยว่ากันตอนมีเป็นๆขอโจ้้าวปวดเย็นปวดก่อนอะไรเงี้ยดวดกับทั้งวันทันคืนมันเป็นอะไรนักดานะเพราะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวอะไรที่สาระอะไรที่ไร้สาระเนี่ยถ้าแยกแยะไม่ออกมันก็มั่วไงถึง <c oughs> ว่าเหมือนอ่ะยาตาวินิน กินอาหารเนี่ยเรากินมั่วๆม,มันก็เหมือนเราไม่แยกแยะจริงป่ะค่ะแล้วโครคภัยไข้เจ็บมันเกิดจากอะไรจากปากใช่ภาษีจ,จีนบอกว่าโรคภัยเข้าทางปากภัยพิบัติออกจากปากอเอาเข้าก็มีเรื่องเอาออกก็มีเรื่องถ้าออกไม่เป็นอนะ่ะเอา้าที่ขึ้นลงขึ้นสามเนี่ยเพราะปากไหมล่าไปดูที่ตอนนี้ที่คดีต่างๆเนี่ยปากเกือบทั้งนั้นแหละหมทั้งนั้นเลยอะค่ะที่ยืนฟ้องกัน <laughs> แล้วสงครามที่มันเกิดระดับโลกนี่ก็ปากนะค่ะใช่ไหมเจ้ายามไปพนางแมรี่เอลตันเนสใช่ั้ค่ะไปกินนู่นโอ้โหดูถูกคนเนี่ยเป็นไงมากอะระเบิดเตือนเลย่ีใช่ไหมใช่ค่ะเนี่ยเกิดจากปากนัเนี่ะแล้วไอ้โรคภัยไข้เจ็บมันก็เกิดจากปากกินเข้าไปกินไม่เลือกเอ้าอย่าตำมินินไม่อยากมีโรคก็อย่าไปกินไม่ต้องกินเลยตายกินเข้าไปเอ้าเดี๋ยวนี้เป็นไงทอดผัด แล้วก็นําเข้ามาไอ้พวกนมเนยอะไรต่างเอดทอดย่างย่างปิ้งปิ้งเกาหลีเอ่ยญี่ปุ่นเอ่ยอะไรเนียญี่ปุ่นก็กินสดสดเดี๋ยวนี้สดสดก็ตายแบบสดสดพอทะเลญี่ปุ่นมันก็ยุ่งแล้วตอนนี้ใช่ไหม <c oughs> แล้วเดี๋วไปเอาปลาอะไรทะศี่ญี่ปุ่นท้ามาถามกินเข้าไปอีกโอ้โห,โหนั่นแหละ หมอเขาบอกว่าเกิดจากการกินนี่แหละพอกินแล้วมันก็ทําไขมันอุดตันอพอไขมันอุดตันมันก็กลายเป็นอะไรเลือดมันก็เดินไม่สะดวกเลือดเดินไม่สะดวกเกิดอะไรละครน,นี้โอ้โหวูบเลยที่วูบตายเ,เยอะไหมล่ะเยอะมา,ากเพราะอาจารย์ไม่เข้าใจว่าทาไมโรคหัวใจมันอันดับหนึ่งของโรคนะคะ่ะ ยิ่งกว่ามะเร็งเองนะเพราะมะเร็งนี่มันยังพอหน้าได้แต่พอโรคหัวใจเนี่ยไปเลยนะหัวใจเราไม่รู้ตัวไงคะเราไม่รู้ไงเพราะว่าเลือดมันไปเลี้ยงสมองไม่ทันเนี่ยอาจา์จะมีเพื่อน,เพ,อนเพื่อนปุ๋งปุ๋งพี่อะไรต่อตอะไรเนี่ย<ช>อยู่วก็ปุ๊บไปเลยไง<ช>ไปไม่ทันลานะจะบอกว่าชาติหน้ากับพรุ่งนี้อันไหนเร็วกว่ากันยังไม่แน่นะชาติหน้าจะมาก่อนนะใช่ไหมใช่พรุ่งนี้จะมาไม่ถึงแล้วสำหรับบางคนมันไปก่อนไงเพราะนั่นนี่ไงเพราะ สิ่งใดไรสาระเนี่ยมันจะอยู่ชั่วขณะตรงนี้เห็นชัดไหมยา,าเจะวินเนียนสังเกตไหมอะไรที่มันโด่งดังโอ้โหล้านวิวสิบล้านวิวสองร้อยล้านวิว,ว,วเห็นไหมค่ะแต่ถ้าเป็นไรสาระแล้วแพ๊บเดียวไปไหมหมดก็ไปเราเห็นเยอะมากในสังคมทุกวันนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดอะไรที่มีสาระอ่าดูลยค่ะไม่ว่าคําสอนของผูุ้ดธเจ้าหรือว่าการกู้ชาติของพระนเรศวรของพระเจ้าตา,า,ตาใครมันก็ยังจําได้ พวกนี้ตลอดการเขาเรียกอากาลิโกใช่ไหมไม่จํากัดการธรรมะของพระุทธเจ้าก็ไม่จํากัดการคนโอ้เจ้าแม่เจ้าพ่อออกมาสอนนอกเหนือไปจากพระุทธเจ้า คนก็ไปติดก like right ันเต็มเลยใช่ไหมแต่แับเดียวใช่ไหมตัวอย่างเยอะไหมล่ะของเราเห็นชัดๆมาเร็วไปเร็วอ่ะบ้านไกลเวลาน้อยอ่ะพวกเนี้ยทีว่าพูดกันตามภาษาของตัวของดิฉันเองก็บอกว่าเห็นกันชาตินี้แหละค่ะไม่นานด้วยไม่เกินสองปีสามปีอ่ะก็จะเห็นเห็นชัดมากเลยนะคะอ่านี่คือการเมเนตอันนี้มอมเจ้าอากาศดําเกินคงได้มาจากเรื่องผิวเหลืองหรือผิวขาวค่ะ ท่านบอกว่าจริงอยู่ชีวิตเราเนี่ยของเราเนี่ยตามธรรมดามีความขมขื่นระทมทุกข์อยู่มากแต่ก็ย่อมจะมีความสมหวังความสุขเป็นรางวัลหรือสินน้ำใจบ้างบางคราวเป็นแน่โชคเป็นของแปลกไม่มีใครสามารถจะทราบหรือเดาได้ล่วงหน้าจนกระทั่งยาจกวันนิพกยังไม่อยากตายทั้งนี้เพราะอะไรชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะอยู่จริงหรือ โอ้โห oh, mm hmm. เป็นไง <c oughs> ชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะอยู่ถ้าใครบอกว่าชีวิตเนี่ยโอ้มันต้องฆ่าตัวตายอ่ะอย่างตาวินิงเคยเห็นเนยสุนัขโดนรถเหยียบสองขาขาหลังน,นะเคยเห็นนะ <c oughs> แล้วมันก็จะเดินไปไหนลากไปเรื่อยนะขามันใช้ไม่ได้แนละ้ว mm hmm. เขาบอกสัตว์เดรัจฉานหรือคนก็นแล้วแต่ถ้าก,กระดูกขากเนี่ยไปไม่รอดเลยนะ <c oughs> เพราะฉะนั้นหมาเนี่ยสุนัขเนี่ยเวลามันขามันลากไปเนี่ยแล้วเคยเห็นหมาฆ่าตัวตายนะ ไม่กระโดดให้รถทับตายนะไม่นี่พอรถมาเนี่ยหมามันหลบเลยนะมันหลบมันไม่อยากตายรู้สิขามันสี่เหลือสองมันยังไม่อยากตายเลยอาจารย์พอเห็นแล้วอาจารย์มานึกถึงทําไมคนไปฆ่าตัวตายทําไมคนไปโดดตึกตายทําไมคนไปกินยาตายหมามันยังไม่กินหมามันยังไม่อยากตายเลยเพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยต่อให้อะไรแขนด้วนขาด้วนตาบอดหูหนวกมันก็ไม่อยากตายหรกธรรมดาเนี่ยเขาไม่อยากตาย อย็ยาตาวินเนเคย Keller, รู้จักเฮเลนเชนเลอร์ไหมผู้หญิงอเมริกันหูหนวกตาบอดเป็นใบ้ตั้งอายุขวบสองขวบอะสุดท้ายเป็นบุคคลสำคัญของแผ่นดินเขาเลยเห็นไ,ไหมเห็น <laughs> ไหมเนะหูหนวกตาบอดและเป็นใบ้ตอนหลังเป็นนักปรรยายให้กำลังใจคนเขียนหนังสือก็ได้สแสดงภาพยนตร์ก็ยังได้ตายตั้งอายุแปดสิบกว่านู่น <laughs> เห็นหรือย,อยังเพราะนั้นเนี่ยชีวิตของคนเราเนี่ยมันมีสุขกับทุกข์เหมือนกับอะไรเหมือนกับไฟแดงไฟเขียวอาจารย์ก็ชอบพูด ให้มันเห็นช,ชัดๆเยากตวตวนินขับรถมาที่กองบัญชาการทหารสูงุดเนี่ยเจอแต่ไฟเขียวหรือเปล่าไม่ใช่เจอแต่ไฟแดงหรือเปล่าก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่เหมือนกันค่ะใช่หลวงพ่อปัญญาบอเจอไฟแดงก็บอกว่าโชคดีกูจะได้พักเท้ากูบ้างแล้วเห็นไหมคือมนุษย์เราเนี่ยมันมีสุขมีทุกข์ผสมผสานตาบใดที่ยังเกิดเป็นมนุษย์นะจำไว้มันต้องมีทุกข์ ถ้าไม่มีทุกข์มันจะเกิดทำไมล่ะเอาคนไม่เกิดแล้วก็คือเพราะอนต์คือไม่มีทุกข์แล้วใช่ไหมค่ะอ้ดาบใดที่เกิดเป็นทุกข์เอางอ่ายๆพระพุทธเจ้าเนี่ยประเสริฐเลิศเลยกับมนุษย์อีกยังต้องมาเกิดเป็นมนุษย์จริงว่ะใช่ค่ะพอเกิดเป็นมนุษย์แล้วพระุทธเจ้าโดนรังแครังคัดไหมตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่นัน้นเนี่ยกับปเทวัตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมค่ะพอออกมาแล้วเนี่ยก็เอาโดนพวกใครตะใครมาทดลองของกันอยู่เลยองคุลิมานยังไล่ฆ่าอะลยตอนแรกใช่ไหมใช่ใช่เนี่ย พระเจ้าเลือดประเสิฐยังมีมาระจนเนี่ย <Okay. S 2> เราไม่มีมารได้ยังไงอ่ะใช่ไหมอย่างน้อยมีมารดาแหละ <laughs> ใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยมันมีสุขมีทุกข์ผสมผสาน mm hmm. คือคนเราเนี่ยมักจะชอบสุขแต่เกลียดทุกข์ mm hmm. าตามญาติวิเดน่ย เกิดมามีแต่สุขแมโอ้เกิดมาโรเดินได้เลยไปโรงเรียนมีรถรับส่งนอนห้องแอร์นั่งห้องแอร์จะกินต่อไปไม่ต้องกินแล้วมีเครื่องมือมาป้อนให้เสร็จตายสบายไปสบายไปใช่ไหมค่ะเอ้ามนุษย์เนี่ยมันมีสุขมีทุกเนี่ยมันเหมือนนักวยอะจริงป่ะมีใครชนะอย่างเดียวแคสซ่นเคลหรือว่าโจปาสี็ต้ก็มีแพ้ชนะชนะแพ้ไเป็นเรื่องปกติ ให้หมวยยอดเยี่ยมของโลกอะไรอะไรก็แล้วแต่มันจะมีแพ้มีชนะเนี่ยติดเนี่ยมันสมน้ําสมเนื้อการมีสุขมีทุกข์เนี่ยสมมติยักตาวินเองกินน้ําเนี่ยให้อร่อยเลยเคยไปฝึกใช่ไหมตอนก่อนไปตายฝึกรอร่อยใช่ไหมเขาชนก่เคยไปใช่ไหมไปคับแล้วเป็นไงไมากเวลาร้อนๆหูอ,อ,อกอ้าวเลยได้เป็ปซี่สักแก้วหนึ่งเป็นไงสวรรค์นะสวรรค์ อาถอยอยู่ในห้องแอร์เนี่ยพอเฟสซี่มาไม่สนไม่เลย,เยสายตายังไม่มองเลยใช่ไหมใช่ค่ะแต่ทําไมตอนนั้นเนี่ยจริงโอ้โหโหวโยห,หามากเลยเห็นไหมเนี่ยชีวิตมันก็อย่างนี้จริงว่ะจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีสุขมีทุกผสมผสานเนี่ยมีบ้างไม่มีบ้างมันก็ดีนะอ,อาจารย์เนี่ยก็ไม่ใช่คนรวยคนอะไรทั้งหลายบางทีไม่มีมันก็เลยรู้ว่าเออเออไม่มีมันเป็นยังไงเราจะได้เห็นชั้นผู้น้อยเวลาเขาไม่มีตังค์เนี่ยทำยังไง ในชีวิตเนี่ยอาจารย์ก็ช่วยเข้ามาไม่ว่าจะทําโครงการอาหารกลางวันให้อะไรต่ออะไรเนี่ยก็เป็นห่วงเขาไง mm hmm. เป็นห่วงว่าเออไอ้พวกนี้ขนาดเรายัางแย่เลยแล้วพวกนี้มันจะขนาดไหนอะ่ะใช่ไหมอาจารย์เคยทําตรงนี้มาตลอดเลยรู้ใจเขาใจเราะมนุษย์เนี่ยมันก็ต้องรู้จักใจเขาใจเรา mm hmm. คนรวยมันก็ต้องก้มหน้าลงมองคนจนด้วย <Yeah. S 2> อย่าไปมองคนจนเขาว่าเป็นโอ้โ oh, ห mm hmm. อย่างโ้นอย่างนี้อะไรแบ่งปันได้ก็ต้องแบ่งเ mm hmm. พราะอะไรรู้ไหม อย่าตระวนินในโลกเนี้ยมันไม่มีอะไรอยู่ยาวและไม่ได้อยู่เป็นหูยาวเฟื้อยสามร้อยล้านปีใช่ไหมใช่หกสิ<ช>บเจ็ดสิบก็ไปที่ชอบที่ชอบแล้วแล้วเงินมันมีเป็นแสนล้านล้านล้านเนี่ยจะไปไหนเนี่ยแต่ถ้าเราแบ่งเนี่ยก็คือพทธเจ้าบอกว่าเหมือนกับตัวเราเนี่ยเหมือนกับบ้านไหม,มบ้านไหมไปไหมแล้วเราเอาออกได้เท่าไหร่ก็เป็นของเราแค่นั้นพทธเจ้าบอกการเอาออกจากบ้านที่ไปไหมก็คือการทําบุญของเรา เพราะร่างกายเนี่ยยาตาวินิเรือจาจย์หลักแก้วเนี่ยก็โดนมันไหม้ทุกวินาทีอยู่แล้วไงจริงมากใช่ใช่แล้วการที่เราทําบุญทํากุศลน,นั่นแหละเราเอาออกจากบ้านที่ไฟไหม้เราก็จะได้เท่านั้น <c oughs> เพราะฉะนั้นเศรษฐีใหญ่ๆเนี่ยก็ต้องตั้งมูลนิธิมั่งตั้งกองทุนแบ่งปันช่วยเหลือสร้างอะไรต่ออะไรให้เป็นคุณูปการะสังคมแบ่งปันแล้วแบ่งปันเนี่ยสถานที่หรืออะไรเนี่ยมันสู้แบ่งให้กับคนไม่ได้ใช่ค่ะ แต่ต้องถูกกฎหมายไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมนะไม่ไปขโมยแบบโรบินฮูดไม่ได้นะต้องถูกกฎหมายแล้วเพราะบางคนไปป้นไปโกงกินเข้ามาแล้วก็ไปทําแจกอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้วัดกึ่งก็เหมือนกับอะไรนะวัดใหม่ยายแฟงอะไออย่าง้รเหมือนได้ยินใชสมเด็จทุธจารย์โตยายแฟงก็เป็นแม่เล้าแล้วก็พอได้เงินจากน้องหนูมาแล้วก็มาสร้างวัดปัจจุบันเรียกวัดคณิกาผมอ่าใช่ใช่ใช่เคยไปค่ะ ไปถามสมเด็จโตยายแฟร์ครับท่านเจ้าขาเนี่ยสร้างโบสถ์สร้างวัดอยู่คนเดียวเลยเนี่ยได้บุญเยอะไหมสมเด็จโตบอกได้ติดเดียวได้เมืองเดียวงงเลยว่า <c oughs> ทำไม <c oughs> ก็เงินมันไม่บริสุทธ <c oughs> ิ์ชัดหรือยัง <c oughs> เงินมันไม่บริสุทธิ์ว่าจะทําบุญเนี่ยเงินบริสุทธิ์จิตต้องบริสุทธิ์ก่อนให้ระหว่างให้หลังให้ก็บริสุทธิ์แล้วที่สําคัญคือผู้รับเนี่ยถ้าเป็นเนื้อนาบุญมันจะมาหาศาลเลย <c oughs> ยาตวินิรู้ไหมทําไมมหาศาลเพราะถยาตวินินไปทําบุญกับพระกับคนธรรมดาเนี่ยพระเหนือกว่าอยู่แล้วอ๋อใช่แล้วถ้าเกิดทั้คนธรรมดากับสุนัขเนี่ย คนย่อมเหนือก็สุนัขจะเร็วยังไงมันก็ยังดีกว่าสุนัขเพราะสุนัขเป็นภพภูมิสัตว์เดรัจฉานเดรัจย์สัตว์ใหญ่ช้างก็ยังดีกว่าหมาแมวงูกิ้งก่าเดรัจย์เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าผู้ที่รับเป็นเนื้อนาบุญน่ะเป็นผู้ที่ออกจากฌานสมาบัติใหม่เหมือนสมัยโบราณเนี่ยสมัยพุทธกาลเนี่ยในปุณณะเป็นลูกจ้างเขาไถนาและเห็นภาษารีบูรออกจาก สมาบาทใหม่ๆข้าวปั้นใส่ไปในบาทของระษารีบุรโหที่นะกลายเป็นทองคําเลยเห็นไหมแล้วนี่สมัยพุทธกาลจพะพระพุทธเจ้าเน้นเลยนะเนื้อนะบุญ ก like ็เหมือนง่ายๆยาตาบินินมีเมล็ดข้าวไปหว่านอยู่บนหินเก้าเม็ดหว่านลงดินเม็ดหนึ่งอ่ะไอ้ดินมันก็ขึ้นหินมันก็ไม่ขึ้นไงอ๋อค่ะเห็นภาพเลยค่ะใจอ่ะต้องต้องอธิบายต้องก็ใจอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาใครจะทําบุญก็ต้องดูตามาตาเรือด้วยนะถ้าไม่ดูตามาตาเรือมันก็เราทําไปมันก็หายไปไงแวบไปแต่บางคนเขาเขาบอกนะคะอาจารย์แบบว่าเราทําบุญเราได้บุญด้วยใจของเราแค่นั้นก็พอแบบนี้ก็มีคําพูดแบบนี้นะคะอาจารย์ มันผิดหลักพระพุทธเจ้าไงนี่พระพุทธเจ้าที่อาจารย์พูดไม่ได้แปลงมาจากใครไม่ใช่หลวงพ่อหลวงปู่อะไรเลยนะ <c oughs> พระพุทธเจ้าเลยนพ้องอ่าอาจารต้นตออาจานจากพระไตรปิฎกแล้วก็มาแปลงคืออ <c oughs> าจารย์เอาจากพระไตรปิฎกแล้วก็มาแปลงแปลงให้เข้าใจง่าย <c oughs> แล้วก็ปังจากพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านแบบ เป็นพระผู้ใหญ่แล้วก็เทศตร,รต่างๆเนี่ยสอดคล้องกันแล้วถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราก็จะไม่เททิ้งเทกวา้างจนทุกวันนี้ใช่ไหมใช่เราก็จะทําบุญแล้วได้บุญได้อะไรต่ออะไรได้กุศลแล้วจริงๆนะทุกวันนี้ยาตาวินินงก็อยากทําบุญแล้วได้บุญเยอะที่ยาตาวินินบอกโอ้โ oh, หพระอรหันต์หายากนะจา์หลักแก้วจริงๆพระอรหันต์มีด้วยกันทุกบ้านพ่อแม่เป็นพระพรหมเป็นพระอรหันต์เป็นอะไรต่ออะไรของลูกอ่ะ คนเนี่ยไปปล่อยพ่อแม่ทิ้งทิ้งควา้างไงแล้วไปทําคนอื่นเยอะเหลือเกิน <c oughs> จนกระทั่งท่านเจ้าคุณท่านหนึ่งตอนสมัยนายแล้วละ่ะ <c oughs> ท่านบอกว่าโยมไม่ต้องมาทำอาตมาแล้วไปทําพระอรหัน์โยมผู้หญิงเนี่ยเป็นคุณนายยังไม่รู้เลยนะว่าสมเด็จท่านว่าอย่างไงอ่ะไม่เข้าใจอ๋อพระอรหันต่บ้าน ใส่ทุกวันแล้วค่ะทำทุกวันเลย <c oughs> คือให้ข้าวพรนะไงพระพุธเนี่ยนึกว่าตรงนั้นคือใช่ส้เาเดชบอกงั้นไม่ต้องมาแล้วต่อไปนี้ไปทำพระอาหารหันต์เป็นๆเนี่ย <c oughs> ปรอาหารหันต์เพราะคุณนายคนนี้เอาแม่ไปไว้โรงครัวเก่าๆแล้วก็ให้อยู่อย่างอดอยาก <c oughs> นิ่งริ่จรงจนกระทั่งยายคนนี้เริ่มสํานึกแล้วก็บอกว่าตอนนี้เอาพระอรหันต์จะอยู่ตึกชั้นบนแล้วอยู่ใกล้เคียงกับลูกแล้วนั่นแหละสําเดจท่านเองเนี่บอกนี่แหละ พ่อแม่มีพระคุณต่อเรานะเ,าเลี้ยงเรามาเราก็ต้องเลี้ยงท่านตอบแล้วบุญเนี่ยอย่ามาหาฉันเลยไปหาพออระเอาหันตาที่บ้านก่อนตามใด้อหาหันตาที่บ้านยังทําไม่ได้ก็อย่ามาวัดเลยไม่มีประโยชน์โอ้โหเป็นไงอย่าตะวิดิอันตรายคนนั้นสอนเนี่ยถึงเข้าใจบางคนโตแล้วอย่าคิดว่าเข้าใจนะอย่าตะวดิใช่ใช่ครับเขาไม่เข้าใจอ่ะบางทีมันต้องเป็นพื้นพื้นธรรมดาเนี่ยเพราะนั้น ลูกเราจำไว้อย่างยาตาวินีหรือหลักแก้วเนี่ยเขาก็สมมติจริงว่าอืคไม่เกินร้อยปีเขาก็เผาแล้วไม่รู้วิญญาณลอยระล่องอยู่แถววัดอะไรหรือว่าแถวไหนก็ไม่รู้ม,มันมาชั่วข้าวแต่นี้ชั่วข้าวเนี่ยเราทํไงให้มันดีที่สุดพระพุทธเจ้าบอกแล้วไงเวลาตายไปเนี่ยไม่มีอะไรติดตัวเราไปเลยนอกจากบุญกับบาป มีแค่สองอย่างของยางแล้วคนก็ไม่เข้าใจนะไอ้บุญบุญกุเออเนี่ยก็ทำไปสิบุญไหวพระสวดมนต์นี่ก็เป็นบุญไหมใส่บาตรตอนเช้าก็เป็นบุญไหมกระตันยูต่อแผ่นดินเนี่ยเป็นบุญไหมล่ะใช่ไหมไม่มีเงินก็ทําบุญได้นะอาจารย์ไม่ต้องใช้เงินเลยใช่ไหมพูดให้พรเนี่ยมาพูดอย่างเงี้ยก็ได้บุญแล้วไปบรรยายธรรมถวายความรู้ให้กับพระทั่วประเทศมาแล้วก็ได้บุญไงนั่นไม่จำเปไม่ต้องได้เงินเพราะอาจารย์ในหลวงท่าน ใช่อยู่แล้วไใช่ไหมเราก็เอาเวลาที่เหลือเนี่ยทําอะไรให้ก mm. ับแผ่นดินเพราะมันไม่นานหรอกเห็นอาจารย์เสียงแว่วๆเจ้าเจ้าเดี๋ยวมันก็ไปตามวาระพอเผาแล้วเหลือแต่กระดูกธาตดินพอกระดูกจะไปลอยอังคารพุทธประหาสุกเสาอะไรก็ไม่มีประโยชน์แล้ว พอสุดท้ายมันก็ไปด้วยกันเนี่ยจะไปช้าไปเร็วอะใช่ไหมใช่ค่ะไปเร็วก็เป็นผีรุ่นพี่มาไปช้าก็ผีรุ่นน้องนะยําไีดีดินะวันนี้ได้สองท่านฝากกัน